สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามไว้ครับ คลิปนี้พาไปดูวัว เฮ้ย พาไปดูควายครับ กับบรรยากาศกลางทุ่งนาครับ โอ้วันนี้วิวดีมากครับ เห็นไปไกลเลยครับวันนี้ สวยมากครับ ดู ข้าวก็ออกรวงแล้วครับ ปลายปลายพฤศจิกายนนี่คงจะเกี่ยวเกือบเสร็จละ ช่วงนี้ก็ เออผมยังไม่ได้ไปดูข้าว สันปะตองเลยครับ ไม่รู้ห่านกินไปหมดหรือยังเนี่ย จะเก็บไว้ทำพันธุ์ซะหน่อย ไปดู อัปเดตแม่ควายที่ท้องอยู่หน่อยครับ แม่ถุงทอง สวยมากเลยครับ แจ่มแจ่ม แค่ในเปียก็ยังเหลืออยู่ครับในแปลงยังตัดไม่หมดครับ อยู่ท้องฟ้าครับ โอ้โห นี่บรรยากาศประมาณ ยี่สิบห้า องศาครับไม่เกิน อาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้ครับ อยู่ในร่มนี่หนาวครับ ช่วงนี้ อยู่กลางแดดก็พออุ่นๆครับ ไม่ร้อนมาก เดี๋ยวจะมาตัดหญ้าเนเปียไว้ให้สักหน่อยครับ เผื่อไว้กินพรุ่งนี้ มีนกกระยางมาคอยเลี้ยงควายครับ เข้าไปดีไหมเนี่ย มีอยู่สี่ห้าตัวมั้งนะ แต่ก็มาแล้วครับ มาดู แม่ถุงทองด้วยครับ เผื่อมีอะไรผิดปกติ จะได้เห็นก่อนแก้ไขทันครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงรอยต่อของฤดูฝนเข้าฤดูหนาวครับ โรคปากเท้าเปื่อย โรคคอบวม ก็ยังมีให้เห็นกันอยู่ครับ เชียงรายก็ไม่น้อยหน้าครับ เจอเหมือนกันครับ โรคปากเท้าเปื่อย ขยันทำวัคซีนครับปากเท้าเปื่อยนี่ เช็คดูหน่อย ช่วงนี้ก็จะไม่ให้อยู่ในคอกครับ เพราะว่าคอกจะแฉะมากครับ นกกระยางก็เริ่มคุ้นคุ้นกับผมแล้ว เมื่อก่อนอยู่ไกลขนาดนี้ก็บินครับ ตอนนี้ไม่บินละ แม่หนุนนี่ ท้องกับไม่ท้องนี่ประมาณห้าสิบห้าสิบครับ ไม่กล้าฟันธงครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนดูพฤติกรรมไปเรื่อยๆครับประมาณ สองเดือนกว่าๆก็ รู้ผลครับ ว่าจะผ่านสามรอบไหม หรือว่าจะเป็นสัตว์ อีกรอบนึง แต่เป็นสัตว์อีกรอบนึงคงต้องจัดฮอร์โมนครับฮอร์โมนเข้าช่วย เพราะว่าจะได้รู้วันผสมแน่นอนครับ แต่ก็จะยากเรื่อง ควายเขาลงน้ำนี่แหละ นกกระยางเตรียมจะบินนะครับ เดี๋ยวขอไปดูถุงทองหน่อยครับ ถุงทองก็จะมี ชิมี่บวมครับ แล้วก็ ท้ายที่ยุบละ ผมก็งงเหมือนกันนะ ผมไม่เคยเลี้ยงควายสาวท้องแรกครับ เพราะว่า แม่หนุนมานี่ท้องสองท้องสามแล้วครับ ดูครับช่วงนี้เขาจะ ลดลงละ เมื่อก่อนเขาจะไม่ลดอย่างนี้นะจะไม่อย่างนี้ เต้านมก็ ใหญ่มาหน่อยครับเต้านม โอ้ยโอ้ย <laughs> ไม่ยอมให้จับครับ มีแต่ฝุ่นมีแต่ดินเลยกล้อง จะสังเกตว่าตรงเนี้ยจะปูดปูดตั้งแต่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะลดตรงนี้ละ แต่เส้นเอ็นตรงนี้ยังอยู่ครับไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าดูจากวัวมาเยอะครับ วัวนี่ประสบการณ์เหมือนกัน เส้นเอ็นตรงนี้ยังอยู่ยังไม่ถึงกำหนดคลอดครับ แต่อายุครรภ์อาจจะอยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กว่าวันจนถึง สามร้อยสิบหก วัน ถ้าจะไม่ผิดครับ อายุครรภ์ของควาย อาจจะนานกว่าวัวหน่อยนึง หรืออาจจะเกิดก่อนก็ได้ แล้วแต่ครับ แต่ตอนนี้นี่แม่นี่ล่ำมากครับ บึกบึนครับ สวยถึกครับ ถุงทอง อาจจะเตี้ยไปหน่อยครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิดๆ แต่ก็เป็นควายสาวครับ ควายบ้านๆ สมกับพ่อบ้านๆของเราครับ นี่ตัวนี้เลย มาแล้วครับ แม่หนุน ส่วนก็เจ้าคาราบาวนี่ก็ยังไม่สนเขานะ ไม่รู้จะไปสนตอนไหน ยังไม่แทงจมูกเลย ดูครับ โชว์ครับ โชว์ โชว์กล้อง ลูกขวบ ขวบนึงละ ยังไม่ยานมเลย ตัวนู้นก็เอาบ้างครับ ทำบ้าง อากาศเย็นครับ ควายก็จะชอบหน่อย ควายก็ชอบ เย็นๆสบายๆแบบนี้นะครับ ส่วนวัวก็จะชอบแดดๆหน่อย แดดแบบจัดๆ มีร่มบ้าง จิมิก็บวมพอสมควรครับ แต่ยังไม่บวมที่สุด เมื่อก่อนไปเห็นอยู่ตลาดนี่จิมิบวมมากเลยครับ ควาย ใกล้คลอด แม่หนุนก็เองก็บวมครับ แต่ตอนนั้นเขาผอม ไปดูไม่ค่อยออกครับ ที่เขาแอบคลอดเองตอนกลางคืนครับ ควายนี่ ที่เห็นมานี่เขาแอบ แอบคลอดก่อนกลางคืนครับ ช่วงตีสามตีสี่บ้าง เจ้าคาราบาวนี่เกิดตอน ยามรุ่งครับ ตีสี่ตีห้าครับ ตัวเล็กมากครับ เกิดเอง คลอดเอง ตอนนี้นี่ตัวเบ้อเร่อแล้วครับ นั่งดีกว่าครับพี่น้องครับ นั่งอยู่กับควายเวลาควายเล็มหญ้าไม่ต้องกลัวครับ นานครับกว่าจะไป ชมวิวทิวทัศน์หน้าหนาวไปครับ เห็นเขาว่าพายุจะเข้าวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก คงจะผ่านไปแล้วครับ คงไม่มีละ ไปแล้วครับ น่าจะเบื่อกันละ มีนกกระยางหนึ่งตัวครับบินมา นั่งชมนกชมไม้ไปครับ ไปแล้วปิ้วไปนู่นแล้วครับ ท้องฟ้าหน้าหนาวนี่มันสวยครับ สวยงาม ส่วนควายก็มีความสุขครับ ยิ่งถ้ามีคนคอยเฝ้านี่ ยากครับที่จะกลับไปที่คอก อยู่จนเย็นครับ เพราะว่าช่วงเย็นก็จะไม่มีตัวลิ้น มาคอยกัดละ อยากลุ้นให้แม่หนุนท้องครับ ปีหน้าจะได้ สมาชิกเพิ่มอีก แต่ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาครับของแบบนี้ อีกหน่อยกลางทุ่งนาก็จะเป็นสีเหลืองครับ ข้าวก็เริ่มเปลี่ยนสีไปแล้วครับ พอเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ ก็จะทำการฟาดข้าวครับ แบบโบราณเลยครับ ใช้ไม้คีบแล้วก็ตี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  เดี๋ยวปีนี้ต้องทำคลิปให้ดูหน่อยครับ บรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ฟาดข้าวแบบชาวนาชาวนา พอฟาดข้าวเก็บข้าวเก็บ ฟางเสร็จก็จะปล่อย ปล่อยวัวปล่อยควายลงกลางทุ่งครับ น่าจะปล่อยได้ประมาณสัก เดือนกว่าๆหรือสองเดือนครับ ต้องดูกันว่าปีนี้จะได้ เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จตอนไหนครับ ลุ้นกัน จะมีฝนมีลมพายุเข้าหรือเปล่า ถ้าไม่มีฝนก็เสร็จเร็วครับ ไม่เกิน สามสี่ อาทิตย์ ไม่เกินหนึ่งเดือนก็เสร็จ ก็จะได้ข้าวแบบ หลากหลายมากเลยครับปีนี้ ข้าวเหนียวมี สองสามพันครับ ปีนี้ข้าวเหนียว มีข้าวเจ้า ข้าวหุงหนึ่ง หนึ่งพัน ข้าวเหนียวก็จะมีข้าวกขหก ข้าวเหนียวเขี้ยวงู ข้าวก่ำ ข้าวสันปะตอง มีอยู่สี่ชนิดครับ ปลูก ตรงนี้ ตอนเกี่ยวผมอาจจะใช้เครื่องตัดหญ้ามาช่วยเกี่ยวครับ เพราะว่าถ้ารอแต่เกี่ยวมือนี่ มันจะได้ฟางที่สั้นครับ ฟางจะไม่ยาวครับ ผมต้องการฟางเก็บไว้ให้วัวให้ควายด้วยครับ ผมก็จะใช้เครื่องเกี่ยว แล้วก็ สองล็อกข้างบนนี่แหละ จะใช้เครื่องเกี่ยวครับ จะเร็วครับ เร็วกว่าใช้คน คนนี่ก้มเงยก้มเงยครับ ช้าครับ ก็จะเป็นการทุ่นแรงไป อีกหน่อยครับ ส่วนพ่อกับแม่ก็อาจจะเกี่ยวครับ ใช้เกี่ยวเกี่ยว แต่เสียอย่างหนึ่งก็คือ เครื่องเกี่ยวนี่มันจะโดนความชื้นจากดินหน่อยครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าปีที่แล้วผมก็ใช้เครื่องเกี่ยว สองสามล็อกนี่ผมใช้หมดเลยครับ ประมาณ ไร่กว่าๆที่ผมใช้เครื่องเกี่ยวเอง แล้วก็มี ล็อกยาวๆฝั่งนู้นด้วยครับ โม้ไปเรื่อยครับ ช่วงนี้ บรรยากาศมันดีครับ ก็อยากจะคุยนานๆครับผม อากาศเย็นครับ อยู่ตรงไหนก็เย็นสบายครับ ช่วงนี้ อยู่กลางแดดยังสบายเลยครับ ควายนี่ก็จะกินประมาณนี้นะครับ กินช้าๆแนบๆ ก็จะปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินกลับละ เดี๋ยวเตรียมตัวไปตัดหญ้าเนเปียไว้ครับ ขอจบคลิปไว้กับ น้องควายทั้งสี่ครับ สมาชิกใหม่อยู่ในท้องถุงทองนี่แหละครับ ก็จะพยายามประคบประหงม ให้ออกมาลืมตาดูโลกให้ได้ครับ ช่วงนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยครับ เพราะว่าท้องแก่แล้ว ท้องจะใหญ่กว่าแม่หนุนอีกนะ แต่เพียงแค่ ตัวเขาขาสั้นไปหน่อยครับ ตัวเขาไม่สูง ไม่สูงไม่ใหญ่แบบแม่หนุนครับ มาลองดูกันว่าลูกจะเป็นยังไงครับ เจ้ากำนี่เป็นลูกแม่หนุนครับ สูง ล่ำครับ มาเจอถุงทองก็เตี้ยล่ำเหมือนกัน มาดูครับ ลูกออกมาจะเป็นยังไง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้จะมาโม้ให้ฟังครับในคลิปต่อๆไปครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์ครับ กดติดตามให้ครับผม ขอบคุณมากๆครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ